1 นาทีกับกปถ.
กรมการขนส่งทางบกขอความร่วมมือผู้ประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก หลีกเลี่ยงการขนส่งสินค้าและการวิ่งรถเปล่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึง 2 มกราคม 2568 เพื่อป้องกันและลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน แนะนำให้ผู้ประกอบการขนส่งดูแลกวดขันผู้ขับรถให้ปฏิบัติดังนี้ 1. กำชับให้ผู้ขับรถขับด้วยความระมัดระวัง ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนด และไม่ขับรถเกินชั่วโมงทำงานตามที่กฎหมายกำหนด 2. ตรวจสอบสภาพความมั่นคงแข็งแรงของตัวรถ และอุปกรณ์ส่วนควบก่อนใช้งานทุกครั้ง 3. ผู้ขับรถบรรทุกต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจเป็นศูนย์ 4. ผู้ประกอบการขนส่งที่มีการติดตั้งระบบ GPS ในรถของตน ให้ติดตามการใช้ความเร็วของรถบรรทุกอย่างต่อเนื่อง ผ่านแอปพลิเคชัน DLT GPS แจ้งเตือนผู้ขับรถเมื่อพบว่ามีการใช้ความเร็วเกินกำหนด 5. สำหรับผู้ประกอบการที่ขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง ขอให้วางแผนการรับส่งสินค้าให้ไม่กระทบต่อการเดินทางของประชาชน รวมทั้งหลีกเลี่ยงการจอดรถทิ้งไว้บนไหล่ทาง และให้เดินรถเฉพาะช่องเดินรถซ้ายสุดเท่านั้นค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม